วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาทำในสิ่งที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของตัวผมเองไปอีกตลอดกาลเลยนะครับ ก็คือการทำสามตัวนี้ให้กลายเป็น hyper นั่นเอง นะ ก็คือตัวแรกเลยครับ โยมิต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีไทม์ไลน์ห่างกันประมาณห้าวันนะครับ คลิปแรกเนี่ยจะห่างจากคลิปที่สองประมาณห้าวันเลยนะ เพราะว่าผมอยากจะทำให้มันเสร็จๆไปนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะให้ทำทีละตัวนะ ตัวมันจะดูเก่งขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเค ไม่เข้าใจดังนี้นะครับ ก็ไปดูกันต่อเลยว่าเหตุผลเนี่ยที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่าอะไรนะครับ เป็นเหตุผลส่วนตัวล้วนๆนะ ใครจะว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ โยมิเป็น hyper ตัวแรก เอ้ย ตัวที่สองนะ ถามว่าทำไมตัวแรกถึงเป็น Goblin Slayer ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมได้มาตอนวันแรกๆเลยนะที่มันออกมานะครับ ผมเลยรีบทำให้มันเป็น hyper นะครับ แล้วผมก็ เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็ออกเกมไปหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็กลับมานั่นเองนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Slayer มันได้ buff นะครับ มันเป็นแบบตายแล้วฟื้นเจ็ดวินะ มันจะฟื้นขึ้นมาเจ็ดวิ ตอนแรกมันห้าวิใช่ไหมล่ะ นะครับ อืม ผมก็เลยใช้ไปถึงตอนนี้นะครับ ก็ใช้ดีนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะตายง่ายไปหน่อยนะครับ มันโดนฮิมาวาริเปลี่ยนฝั่งโคตรง่าย ผมก็งงเหมือนกันนะ ฮิมาวาริแม่งโคตรโกงนะครับ แต่พอผมเอาไปใช้เนี่ยแม่งไม่เห็นจะดีเท่าไหร่นะฮิมาวาริ แล้วก็นะที่ผมเปลี่ยนเป็น hyper ก็เพราะว่า ร่างธรรมดาเนี่ยมันปล่อยออกมาเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วผมก็อยากจะปล่อยตัวอื่นด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็อยากจะเอาร่าง hyper มาปล่อยออกมาทีนึงเนี่ยมันก็จะได้มีความสามารถใช่ไหมแล้วมันก็จะได้ตายยากขึ้นอีกหน่อยด้วยนะครับสำหรับเจสสิก้า แล้วก็ฮิมาวาริเนี่ยมันก็มีเพิ่มแร่อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องอัพ ให้เป็น hyper อีกอย่างเนี่ยผมก็คงจะอยู่ในป้ายแดงไปอีกเดือนหนึ่ง หรืออีกประมาณนานกว่านี้ นะต้องดูก่อนว่า collabo เดือนหน้าเนี่ยมันโหดไหมนะครับ ถ้าโหดมากๆเนี่ยผมอาจจะสุ่ม แต่หากว่าสุ่มแล้วไม่ได้นะผมก็อาจจะต้องพยายามทำให้มัน ได้นะครับ ก็คือผมอาจจะอัพเลเวลเป็นป้ายดำ นะครับ ป้าย Ultra นั่นเองนะ Ultra Master นะครับ ก็ ถ้ามันแบบจนปัญญาจริงๆอะนะก็ก็เดือนนี้ก็จนปัญญามาแล้วนะครับ ผมก็เสียไปหลาย ruby เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้เลยนะครับ ตัวแสงของเดือนนี้นะครับ คือผมสุ่มนอกรอบนะ เพราะว่าผมมีความมีแบบมีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้นะครับ คือถ้าได้เนี่ยสุ่มสดๆมันก็ยังดีใจเย่ได้ใช่ไหมแต่ว่า พอมันไม่ได้แล้วมันก็จะน่าบูดๆเหมือนตอนผมสุ่มไอ้แพ็คต้อนรับกลับมานั่นนะนะครับโคตรบูดเลยจริงๆ อยากจะให้เห็นหน้าผมตอนนั้นมากเลยนะ โอเค เหตุผลครับที่ผมเนี่ยไม่ได้อัดเอาไว้นะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือ มัน จะไม่ยังไม่อยากให้ดูคือมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะ โอเคนี่ผมก็ลองนะครับ ลอง test ดูว่าทีมผมมันแข็งแกร่งขึ้นไหม หลังจากที่ได้โยมิมานะครับ ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นนะ ทีมของเราเนี่ยวิ่งไวขึ้นครับ ข้อเสียคือ มันแบบ ตัวมันยังทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วิ่งไปก็ดีนะ แต่ว่าถ้าทำ damage ฆ่าเขาไม่ตายก็เท่านั้นนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสาย damage มากกว่าสายป่วนนะครับ เพราะว่า มันป่วนไม่สุดนะ คือถึงป่วนได้แต่ฆ่าเขาไม่ตายก็เท่านั้นนะครับ คือว่าง่ายๆนะทีมผมเนี่ยขาดตัว buff แม่นยำ skill นะแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะรี skill เนี่ยผมไม่สนใจเท่าไหร่หรอกนะครับ นะแต่ว่าได้ติกิมันก็ยังมี buff แม่นยำอยู่ในในรี skill ของมันใช่ไหมล่ะ เนี่ยนะครับผมลงทุนเติมไป เพื่อที่จะเอากบมาอัพเจสสิก้าเลยนะ เพราะว่าไอ้ขนนกผมมันหมดแล้วนะครับ ผมเล่น stage จุติต่อไม่ได้แล้วนะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ เกียร์เนี่ยผมอัปเกรดเกียร์ให้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะ ผมอัปเกรดเกียร์ได้เต็มที่เลยนะครับ คือปรับแต่งเกียร์ได้โหดอย่างแน่นอนนะ โอเคเลยนะครับ ผมก็มีแบบแผนในการใส่เกียร์ของผมเองนะ ก็ลองดูดูกันได้นะครับ ลองดูแล้วไปปรับใช้นะ นี่นะผมลังเลนะครับ ผมไม่อยากเอา เจสสิก้าเจ็ดดาวเนี่ยไปอัพนะ เพราะว่ามันเป็นตัวแจกฟรีนะ ผมอาจจะไปเล่นอีกด่านเอาอีกหน่อยก็จะได้อัพเป็นเจ็ดดาวแปดดาวอะไรก็ว่าไปนั่นนะครับเจ็ดดาว max อะไรเงี้ย นะ ใครอยากทำตามก็ได้นะครับ คือไปเล่นด่าน สูงๆหน่อยประมาณสามร้อย สามร้อยแปดสิบก็น่าจะมีตัวเจ็ดดาวในด่านแล้วนะครับ ก็ไปเล่นซะแล้วก็เอาตัวเจ็ดดาวเนี่ยอัพเป็นแปดดาวแล้วก็เอาไปย่อยนะ นี่เลยนะครับเจ็ดดาวเจสสิก้าใส่เกียร์เจ็ดดาวนะ คือผมกะว่าจะเอาเกียร์เจ็ดดาวของฮิมาวาริมาใส่ให้กับเจสสิก้านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่า ไอ้เจสสิก้าเนี่ยอัพเกียร์เจ็ดดาวช่องกลาง max แล้วหรือยังนะครับ ถ้ามันเป็น max แล้วเนี่ยมันจะได้มีรถแร่นะครับ เพราะว่าเจสสิก้ามันไม่มีรถแร่นะ ถ้าว่าเอาเกียร์เจ็ดดาวมาใส่นะครับ อีกชิ้นหนึ่งอะไรก็ประมาณนั้นนะ อ่าไอเกียร์น้ำเต้าอ่ะนะครับ เพราะว่าผมต้องการสาย damage มากกว่าสายป่วนนะอย่างที่บอกไป โอเค ไป test ครั้งสุดท้ายกันนะครับ ทีมนี้เนี่ยโหตัวเก่า มากๆนะครับ เก่ารุ่นปู่เลยนะเนี่ย นะคือเป็นรุ่นแบบบุกเบิกของตัว ซีซั่นสองนะซีซั่นสองน่าจะมีแปดดาวมาแล้วนะครับ นะไอตัวพวกนั้นก็น่าจะอยู่ซีซั่นสามนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวแปดดาวของเกม Ranger ช่วงแรกๆเดี๋ยวจะเป็นตัวแปดดาวที่ ตัวของตัวเกมโดยเฉพาะนะครับ ตัวเกมเอามารีเมคอะไรประมาณนี้นะเอา เอาตัวพวกหกเจ็ดดาวมารีเมคหรือไม่ก็สร้างขึ้นมาใหม่เองอะไรเงี้ย นะครับ ตัว collabo ยังไม่ค่อยมีหรอกนะ นี่เลยนะครับทีมก็ถือว่าดูดีขึ้นนะ เจสสิก้าของเรานะครับทำ damage หายเกลี้ยงหายเกลี้ยงนะ ข้อเสียเจสสิก้าอย่างเดียวเลยนะครับ คือมันยิงไม่ค่อยแม่นนะ สำหรับผมนะผมมองว่ามันยิงไม่ค่อยแม่นนะคือมันยิงมันไม่โดนเลยผมเคยเล่นด่านไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ คือผมแพ้รัวๆเลยนะ คือผมก็งงนะทีมผมมันก็ไม่น่าแพ้นะ แต่จริงๆมันก็ควรแพ้แหละเพราะว่าทีมผมมันใช้แร่น้อยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แร่มีน้อย ที่สำคัญเลยคือทีมผมเนี่ยมันยังขาด buff แม่นยำอย่างที่บอกไปนะครับ รี skill เนี่ยรี skill ไม่เท่าไหร่นะไม่ไม่เหมือนกับ buff แม่นยำนะครับ buff แม่นยำมันดีกว่านะครับ เพราะว่าทีมผมมันมีเกียร์ ลด cooldown อยู่แล้วนะมันก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะแต่จริงรี skill มันก็ดีแหละนะ โอเคไปดูทีมที่เขามาชนะผมหน่อยนะ โอ้ทีมที่ผมชนะนะครับคือตัวนี้เนี่ย ผมจำไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้ว่ามีด้วยซ้ำนะครับคือผมรู้แหละมันมาจากโคโบอะไรอ่ะเพราะว่ามันใส่ชุดแบบนี้ ก็น่าจะมาจากเซนเซย่านะครับ อันนี้คือตัวเขาดีจริงนะแต่ว่าเขามีตัวแสงมืดเยอะไปหน่อยนะแสงมืดเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ นะไม่มีตัวยืนพื้นโอ้โหดูดิ โอ้โหเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยคือมีเนี่ยโหดจัดเลยนะโอเคคลิปนี้คงมีประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากที่ดูกันเอาไว้เจอกันเนาะ โอเคครับผม